ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์โมเดลต่างๆของทาง Yamaha ที่ได้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จนตอนนี้ทาง Yamaha ยังไม่นำพวกมันมาเปิดตัวในบ้านเราหรือว่าง่ายๆก็คือสิ่งที่ผมจะพูดในครั้งนี้จะเป็นการไล่เรียงรายชื่อรถมอเตอร์ไซค์โมเดลต่างๆที่ทาง Yamaha ประเทศไทยยังค้างการนำพวกมันมาเปิดตัวในบ้านเรานั่นเองแต่มันจะมีโมเดลใดบ้างเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับโดยสำหรับรถมอเตอร์ไซค์โมเดลแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนก็คือตัวรถ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่แบบ All New เมื่อเทียบกับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า โฉมก่อนหน้าที่ยังคงขายอยู่ในบ้านเราณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแฟริงหรือว่า body part รอบคันชุดเฟรมก็เป็นแบบใหม่และเครื่องยนต์ที่ใช้ก็มีขนาดความจุเพิ่มมากขึ้นจนทำให้มันสามารถเค้นแรงม้าแรงบิดได้มากกว่าเดิมและอันที่จริงเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า โฉมใหม่ที่ว่านี้เนี่ยเราก็เคยเก็งกันไว้นะครับว่ามันควรจะถูกนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ซะด้วยซ้ำเพราะมันคือรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่พร้อมกันกับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ที่ถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราตั้งแต่ต้นปีแต่จนตอนนี้ผมเองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า จึงทำให้ทาง Yamaha ประเทศไทยยังไม่นำโฉมใหม่ของมันมาเปิดตัวในบ้านเราจนตอนนี้ส่วนรถมอเตอร์ไซค์อีกโมเดลที่ผมจะพูดต่อก็คือตัวรถ Yamaha Tracer เก้า และ Tracer เก้า จี ที ซึ่งเป็นตัวตายตัวแทนใหม่ของ Tracer เก้าร้อย กับ Tracer เก้าร้อย จี ที และอันที่จริงมันก็ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่พร้อมกันกับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นั่นแหละนะครับและเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ไม่ต่างจากคู่แฝดร่างต้นของมันด้วยแต่ที่พิเศษกว่าก็คือตัวรถ Tracer เก้า และ Tracer เก้า จี ที จะมาพร้อมกับออปชั่นระบบความปลอดภัยและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้นมากกว่า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ขึ้นไปอีกขั้นซึ่งน่าเสียดายที่จนตอนนี้มันก็ยังไม่มีวี่แววที่จะถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราด้วยเช่นกันแต่อาจจะเป็นเพราะตัวรถ Tracer เก้าร้อย และ Tracer เก้าร้อย จี ที ยังคงค้างสต็อกอยู่ในบ้านเราเป็นจำนวนมากก็ได้นะครับจึงทำให้ทาง Yamaha ต้องชะลอการเปิดตัวโฉมใหม่ของมันไปก่อนด้านรถมอเตอร์ไซค์โมเดลถัดมาก็คือตัวรถ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า และ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เอ็ม ที่ได้ถูกเปิดตัวโฉมใหม่ของมันไปแล้วนะครับในประเทศอินเดียกับประเทศอินโดนีเซียเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสาระสำคัญของการปรับโฉมในครั้งนี้ก็จะเน้นไปที่การปรับเปลี่ยนชุดแฟริงภายนอกเป็นหลักและก็ยังมีการใส่ออปชันใหม่ๆเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธระบบ เอ บี เอส ระบบ Traction Control และ Quick Shifter ในตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม อย่างไรก็ดีหากนับตามไทม์ไลน์การเปิดตัวจริงๆแล้วตัวรถ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เนี่ยก็ไม่ควรที่จะถูกเปิดตัวในประเทศไทยของเราช่วงสิ้นปีอยู่แล้วนะครับแต่ควรจะถูกนำไปเปิดตัวช่วงต้นปีที่งานมอเตอร์โชว์มากกว่านั่นจึงหมายความว่าหากใครกำลังรอคอยการมาของ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า รุ่นใหม่อยู่ให้รอที่ต้นปีหน้ากันเลยเป็นอย่างเร็วและนอกจากรถบิ๊กไบค์ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้อย่างตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า กับ Tracer เก้า ในปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด นี้ทาง Yamaha ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ Big Bike อีก สาม รุ่นนะครับที่ได้รับการปรับโฉมใหญ่และและถูกเปิดตัวในระดับ global ไปได้ไม่นานด้วย ได้แก่ตัวรถ Yamaha เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย Sport Heritage Bike ที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า และในคราวนี้มันไม่ได้แค่ถูกปรับโฉมในเรื่องของชิ้นส่วนโครงสร้างหลักเท่านั้น แต่หน้าตาและก็ชิ้นส่วนภายนอกเนี่ยยังถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้กลิ่นอายความเป็นสปอร์ตคาเฟ่ขึ้นมาอีกนิดด้วย ส่วนอีกคันก็คือตัวรถ Yamaha เอ็ก เอส อาร์ เจ็ดร้อย ซึ่งว่ากันตามตรงก็มีแค่เพียงชุดไฟหน้าเท่านั้นที่ถูกปรับใหม่และเห็นได้จากภายนอก นอกนั้นในเรื่องออปชั่นต่างๆ ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่นักเหมือนกันกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด รุ่นล่าสุด และคันสุดท้ายก็คือตัวรถ Yamaha เอ็ม ที สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของตระกูล Master of Torque Series และมันเองก็ได้รับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าตาภายนอกไปมากพอสมควร ขณะที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือว่าระบบที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดใหม่เพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นด้วย โดยสาเหตุที่ผมระบุรายชื่อของรถมอเตอร์ไซค์สามคันหลัง แยกออกมาจาก เอ็ม ที ศูนย์เก้า และก็ Tracer เก้า ก็เพราะว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เท่านั้น ดังนั้นถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยมันก็ควรจะถูกเปิดตัวในช่วงปีหน้าอยู่แล้ว ไม่มีทางจะถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราภายในปีนี้แน่นอนอยู่แล้วนั่นเอง แต่เผลอๆก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะถูกนำไปเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกับตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า และ Tracer เก้า ที่หากมันได้ถูกนำไปเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าจริงๆ นั่นก็จะเท่ากับว่ามันถูกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหลังจากตลาดโลกถึงปีกว่าๆกันเลย ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับ เอ็ก เอส อาร์ เก้าร้อย เอ็ก เอส อาร์ เจ็ดร้อย และ เอ็ม ที สิบ รุ่นล่าสุดอีกก็ได้ และผมก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวรถ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า รุ่นใหม่ ที่เชื่อว่าน่าจะมีชาวไทยหลายๆคนกำลังรอคอยการมาของมันอยู่ โดยหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะติดตามข้อมูลของมันต่อไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival เอาไว้กันด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ